ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งระบบเสียงกันครับ
เดี๋ยวไอ้ งานวันที่10เจอไอ้
สวัสดีครับวันนี้ครับเอออนทัวร์ชาแนลครับมาพบพ้อกับระบบเสียงเออะคูสติกอำเภอขุนหาญครับผมวันนี้ ดนตรีสดครับ หน้างานวันนี้ก็ กว้างขวางครับ ทีมงานอาจารย์ดนตรีบังนาวการดนตรีครับผม ช่วงนี้อยู่ในการเตรียมเนื้อเตรียมตัวครับ บางสี sound check ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งระบบเสียงกันครับ วันนี้ระบบไฟบ่ค่อยเพียงพอเท่าใดครับบ่ได้ใส่เครื่องปั่นครับมื้อนี้ อยู่ช่วง sound check ครับ ดูมิกที่ใช้ครับ Q32
ยืม มิกยืม
เดี๋ยวไอ้ งานวันที่10เจอไอ้หยิบยืมไลท์แอนด์ซาว
รหัสอะไรครับ
110347
ทีมได้หยิบยืมไลท์
เต็มระบบครับ
จะด้วยจะด้วย จะด้วยจะด้วย
สีครับจันทร์ดนตรีครับ ขอบคุณจากนักดนตรีธนาชัย
ใจการดนตรีมาได้ไงครับ
โอ้
มาเด้อพี่น้อง
มาดูมอนิเตอร์ครับมอนิเตอร์ครับมอนิเตอร์ ครับทำสีใหม่ โอ้ยดงตัดเอา ดีครับ วันนี้มาแล้วครับผมนักร้อง มือกล้อง
กินด้วยกันกับพร้อมกันแต่ว่าอีกคนหนึ่งมา
มือซอกระดาษโทม
ต่อให้มึง
มือกีตาร์กระดาษตุ้ย
กูไม่อยากตื่น เวฟ
เดี๋ยวค่อยมาฟังเสียงกันครับผมเอาไว้สำหรับก่อนนะครับเนาะ
ตัวนี้มันชอบปิดเอง
คือสีลงนะ